กองเรื่องความสำคัญของที่นี่เราจะต้องรับรู้กันว่าที่นี่เป็นจุดสำคัญที่สุด ประกาศศาสนามาเริ่มต้นที่ตรงนี้ที่เรามาแกะสลักเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่พระพุทธศาสนาเข้ามาในเชียงตระน้อยทีใใ่จังหของเราเริ่มทีที่อยู เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเหล่านั้นยังไม่มีประเทศอะไรเกิดขึ้นเรียกรวมมันว่าสุวรรณภูมิเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดหเรียกว่า กาลของตัวกับภูมิโอเวสุมนาธรรมภาวนะโรอะยังสังขตธรรมภาวนะโรอะยังสังขต ภาพลักษณ์ของรเมคือทีอ่นั้นแล้วเรามาไปจำมันไาอยู่ที่นี่ที่เรียกว่าเขาจำเทียมก็คือทำเทียมวัดปุตยาคีรีสังขารามที่ประเทศเที้อย่าง สมัยก่อนที่รัฐกาลิงคะในประเทศอินเดียพระเจ้าโตในสร้างวัดใหญ่โตมากเ,ววเรียกวัดคุทยกิีรีตังคารามสังสงจังเคยไปซื้อศาสนาที่นั่น วนสมันที่เลาวัดยานีวัดพุทธีที่สังารามที่พระเจ้าโตในสามวัดปัจจุบันนี้สามวัดนั้นว่ายังอยู่ปัจจุบันเรียกว่ารัตริศาอยู่ในประเทศอียิยุคพระเจ้าโตเรียบว่า รักาลิมพัคยันนี้ยังไม่าวัดภาภาพุทธยักยืนสังหารามอยู่ที่เราเชื่อว,ว่าที่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของพรดกศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใ,ใต้ของเราาเน,นืองจากบริเวณนี้เราคุดพบวิราชารึกเป็นหักตวรยิียบโบราณ จะรียกว่าภุตยะกีรีถ้าสืบค้นไปว่ามาจากไหนก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าพระโตนาุ้บูชาที่นำมูลน้ำมามิตรานุบานเราเนี่ยมาจากวัดภุตยะกีรีสังหากที่พระเจ้าโลกไดสร้างไว้ในยุโรปเพราะเป็นทำไมพลาด ของคนเราเนือมาจะมีความผูกพันกับชาติภูมิเนื้อสังกัดที่ตัวเองเคยอยู่เหมือนชาวจีนไปอยู่ที่ไหนก็ตามเมื่อตั้งเป็นจุมงสนได้แล้วก็จะ้งเป็นใครนาขาว บอกให้รู้ว่ามาจากมนุี์ที่นี้ก็เหมือนกันพระาชาลิขิ่นี้ก็ผมบอกให้รู้ว่าพระที่นำพระพุทธศาสนามาเผยแพร่มาจากวัดพุทธิลติธรรขธรรมพระเรชาโมเด็จยากนห้ระาชาลึก างคือว่าไวเพราะฉะนั้นที่เรามาแข่งนาไว้ตรงนี้ก็เพื่อบอกให้รู้ว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศา,นา,นานสนาที่เราได้นดับถืออยู่ปัจจุบันนีหมายเริร่มต้นที่ตรงนี้เมื่อสองพันปีก่อนน้น ประานพวกเราได้มีโอกาสมาทำบุญที่นี่ได้ที่ว่าได้มารวมกันสร้างบุญที่เศ็นได้ได้นำกระทามาต่อ้ห้ด้วยพระบรมสารีระทาตุเป็นสิิสิทธิ สิงธิ์สิทธมาีวัดพุธุยากรีสังอารามือว่าก็มีพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระจ้าจุกสร้างไว้ถ้าทังสำจังเลยไปแล้วก็บันทึกไว้ ว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นศักดิ์สิทธิ์มากถึงวันสางด้เนี่ยจะมีรัตติชนเวลาออกออกจากชีคนจากบุกลากรที่จะเป็ราบไปไว้กันเรองพุทธยากีิสังาลังเรื่ฉะนั้นเรามาสรักลาว้ตังมี เราพยายามบอกเราให้พวกเราได้รู้ว่าพระพุทธศาสถานานี่เราได้นำไปเรีนอยู่ทุกวันเริ่มต้นจากตรงนี้ตรงนี้คือจุดสำเริจพระทธศาสถานานใน้านนี้ของของเราและเราขอให้ทรา นนำถ้าเร,รามสารีาระตาาอจะมาเป็นจุไว้ด้วยก็ต,ต้องถือว่าเป็นบุญเป็นบุญ,มญสมที่สุมากเราไม,ม่เป็นจุไว้ที่คนมากราบไหว้ครั้งหนึ่งเราไว้ใบุญครั้ง คนก็ยังมาสร้างมาไหวา้ไปเรื่อยเราก็จะได้บุญตลอดไปเพราเมื่อเรามาสร้างแล้ว,ลวคนก็จะมากราบมาไหวามม้มาบูชากันมาไหว้คนหนึ่งเราก็ได้บุญตั้งหนึ่งไหว้รอยครั้งก็ได้บุญอยคแล้เราก็จะได้บุญเป็นอมตะไปตลอด ตนกวาจะสิสนศาสนาว่าคันเดินในนกป็นอย่างทีต้องขอนอืน้มดนามสุกจับทุกขันท,ที่นี้จะทามาร่วมกันแล้วว่าต้นควาที่พ,พวกเราทุกคนมีโควา ได้มาร่วมบุญได้มาทำบุญที่นี่ก็ถือว่าพวกเราทุกคนเป็นผู้มีบุญได้มาทึนั้นให้มองในบุญในตัวเองว่าเราทุกคนได้กิดมามีชีวิตอยู่ได้ด้วยวันนี้พราเราเป็นคนมีบุญ หมองไม่เห็นถ้าเราไม่มีบุญก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้วันนี้อตวันแรกที่เรามาเกิดกันไม่อือร้านนี้เรื่อมือจะมาเอาชีวิตเราไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว เรามาเิดเนี่ยเรามาเ่วันนั้นมาอยู่ร้านมันเรื่องบุญจะมาเอาชีวิตเราไปแต่ว่าเอาไม่ได้เพราะอะไรลนะ่ะเพราะเรามาเจอนั้นไม่มุญตามทั้งหมดด้วยถ้าไม่มีมุญตามมาเราก็เสดมามีชีวิตอยู่ได้ทวันที่ไม่ได้ ที่เราเเรไม่รีบวันเดียวได้เพราะเราเป็นคนมีบุญกันมองไม้เห็นบุญในตัวเองนะจาไปในพวาบุญมันได้ช่วยอะไรที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะบุญช่วยถ้าไม่มีบุญตายต้องไปอยู่ในท้องแม่นะในยประมาพยายามสร้างสมบุญไว้คนมีบุญก็ยังมีความสุข ไปตลอดพยายาม้ถึงบุญไหมหลักการทำบุญจะอย่าพูดไ้ก็ใจาอง้ว่าเราจะทำบุญให้ได้บุญเป็นร้อยดูที่ใจตัวเองจะทำบุญให้ได้บุญเป็นร้อยดูที่ใจตัวเอง เราจะได้บุญเต็มร้อยใจเราต้องประกอบด้วยคุณสมบัติสามอย่างจังทวัดธรรมุลาลใจเราประกอบด้วยคุณสมบัติสามอย่างเราจะได้บุญเต็มร้อยคุณสมบัติสามอย่างก็คือหนึ่งตั้งใจแต่ทรรบุญอะไรก็ต้องตั้งใจก่อน สองเต็มใจสามลื้มใจจำไว้ทำบุญทุกอย่างใจต้องประกอบด้วยคุณสมบัติสามอย่างนี้ตั้งใจเต็มใจและก็องื้มใจตั้งใจคืออะไรตั้งใจก็คือเพี่ยความ เราที่เราจะทำบุญนี่เราจะเอาอะไรทำบุญเราก็เตรียมสิ่งที่เราจะทำบุญเกี่ยมไว้เรียกว่าตั้งใจก็คือเกี่ยมตาเต็มใจแลลงมือทำขณะทำเราทำด้วยความเต็มใจทำแล้วก็ปลื้มใจตัง้งใจ เต็นใจรื่นใจแต่ที่พวกเราทำกันไม่สมบูรณ์ก็คือเรื่องรื่นใจตรงนี้ต้องไปเปลี่ยนความคิดกันมาเราจะรื่นใจกันโหดเดียววันนี้เราตั้งใจจะมาทำบุญนที่นี้ทำเสร็จแล้วปวดน้ำแล้วเราก็รื่นใจ ว่าเราได้ทําบุญมันไม่พอคลื่มใจต้องพยายามนะพวกเราต้องไปคลื่มทุกวันนหลับตอนอนสวดมนต์เวลาแล้วนึกถึงบุญที่เราทำาทุกอย่างทอามานึืแให้คลื่จัดต้องเลื่มทุกวันไม่ได้คลิ่นเฉพาวันทําบุญ่านั้น ที่เรามาทำบุญอะไรเนี่ยที่ี่เรามาทำบุญอะไรเรียกว่าทรัพย์ที่ี่เรามาทำบุญทั้งหมดเนี่ยเรียกรวมๆมาเรียกว่าทรัพย์ก็คือเราสร้างของเราเนี่ยมาปลูกเป็นต้นฐานไว้ฟังให้เข้าใจนะเอาทรัพของเรามาปลูกเป็นต้นฐาน ต้นอาาที่เราใช้ทรับปลูกเนี่ยเวลามันออกรูมันออกเป็นอะไรต้องคิจเข้าใจเราปลูกมะม่วงเวลามะม่วงมันออกรูกมันออกเป็นอะไรไมันก็ออกสนรูมมะม่วงปลูกข้าวข้าวออกรวงก็ออกเสีข้า,ออาว เราเอาตักของเรามาปลูกเป็นต้นอานเวลาต้นอานมันออกลูกมันออกเป็นอะไรมันก็ออกเป็นครับเมา่เราใช้ครับปลูกถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราจะทำบุญได้ความมั่นใจได้เราทำบุญเพราเราสับของเรามาปลูกเป็นต้นอานนะฮะ ต้นทานเรใช้สับกรูเวลาออกรูมันก็อ,ออกเป็นสับอย่างอยิางอยางมันต่อแล้วหวานด้วยเช็นใดได้ผลเช่นนั้นเอาข้าวมาวางเวลาข้าวมันออกรวมันก็ออกเป็นข้าวมังวงรูปมันก็ออกเป็นหมว่องต้นทานเราใช้สับกรู ที่เราบริจาคทานเนี่คือเราสร้างของเรามาปลูกเป็นต้นทานเล่ไล้ต้ทนทานนั้นเราปลูกมอก็ผลิตขนที่เราได้กานอยู่ทุกวันเนี่พก็ทราบเพราะว่าเรา,ราทราบของเราเนี่มาปลูกเป็นต้นทานแล้วเราต้องมาเก็บผลกันมากน้อยก็ตามบุญวาสนาที่เราได้ปลูกไกว้ เราทูกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้อยากรวยทุกคนไม่มีใครอยากจนเลยอยากจกิรวยกันทุกคนรวยมันก็ต้องมีรวยมากๆอาวุธรินบนโลกที่มันมีมากนะถ้มันมีอยู่เต็มโลกเงินมันมีอยู่เต็โลกมองไเห็นนะในอากาศเงินล้นาน,าน ตรงไหนบางทีมันนั่งเงินมีทั้งนั้นในศาสตร์หนึ่งเลนมีอยู่เต็มโลกแต่ทำไมเราหยิบของเป็นของเราไม่ได้ข้อมูลวัฒนารรมเราไม่พอไอ้ยูเกตมันทำอะไรไอ้มหาเศรษฐีงไม่ิกามันจับมาตาาใส่ลอกแหวนมาขายคนในโลกมันเอาอะไรมาขายให้เรา ก็าอากาศมันจะมาขายให้เรากรเแสอากาศมันมันโดนทางน้ไอตเจจอมันหาอะไรไอติจจอมมันจบอากาศราใส่ไอโฟนเที่ยวชาเป็นกวนไนะทอะไรมาขาให้เราทไม่ใชอากาศมันใส่ไอโฟนใส่ให้พวกเรา เนทนี้อยากมัดรับมีส่งโลกทำไมเราหยิบขอเป็นของเราไม่ได้เราดองดเราไม่พอนั้นเรามั่จะต้องพยายามาสัสมบุญณเลงไปดูใถ้มีบุญพอแล้วก็หยิบรับในอาการเอาขอ,ขอเป็นของเราได้เยอะแยะละเทนี่อยากมันในอาตานี่เป็นานา,านะนะได้หร่า เออไม่้รีหยิบมราไม่ได้นเพราะว่าเรามีบุญไม่พอมีบุญแค่ไหนได้ยินได้แค่นั้นแต่นั้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องบุญอย่างนี้แล้วก็พยาอย่างนะให้อย่างสะสมไปเรื่อยๆสะสมบุญไปทุกวันทุกวันและบุญมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเราคิบุญมาก เราต้องมีโอกาสที่จะสบายมาบุญที่เราสรงสมไูรแล้วจะนำความสุขความสบายมาให้พวกเราได้แน่ที่เจ้าตั้งยืนอย่างนี้และก็ความจริงมันก็เป็นอย่างที่สุขภูมิยะศักดิโยสรงสมบุรณจะนำความสุขมาให้มีบุญแล้ว เราก็มีความสุขทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จในพ,ใพวกเราได้สังสงบุญไปเรื่อยวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เสราได้มาทำบุญตรงจุดสำคัญในก็คือจุดที่พระพุทธศาสนาได้เริ่มต้น ึ้นตรงนี้ที่เราได้ทำซื้อยดู้่ทุกวันเนี่ยนี่คือจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของรูปธรรศาสนา,าที่อออเข้ามาเผยแพร่ในบา้านในเมืองของเราในก็ขอให้พวกเราได้นึกแลก้วก็ปลื้มใจันอย่างที่บอกไว้แล้ว,ส,วนนส่วนมน์ทุกวันล้วก็นึกถึงบ,บ,บุญทุกวัน ในทุนบุญทุกวันก็ให้เครื่งใจทุกวันไม่ได้เครื่งใจวันนี้วันเดียวละมันะต้องเครื่งใจทุกวันก็เครื่งใจก็เหมือนกับรดน้ำต้นบุญที่เราได้มาปลูกกันไว้ต้นบุญก็จะได้เจริญองอกงามไปเรื่อยๆไม่แค่ว่าปลูกแล้วรดน้ำัวดเดียวเราทิ้เงเลยมันจะโตต,ต่องระมัตาต่างมีระ่ับต่า เราจะต้องพึ่มใจทุกวันต้นบุญเราจะได้โตทุกวันทุกวันต้นบุญเราโตทุกวันเราก็จะมีความสุขทุกวันนั้นเราขอให้ได้รับรู้แล้วข้าใจอย่างนี้สุดท้ายก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งและขอรนุโนาคุณพระพุทธธรรมสูง พุทธานุภาพขององพอโตผู้ทององค์นี้จงมาเป็นระาวาปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้พวกเราทุกท่านทุกคนที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลมาทำบุญนี้ให้มีความกระเทสวัสดีขออำนาจพุทธรัน์ กำจัดทุกให้มีตุกินเรียน,ยนทยี่แจ่มใสอมน่าธรรมระดับกำจัดไยให้หางไทรยนายาี้มาบีบราอมน่าธรรมระดับกำจัดโรคให้วิโยกวุยขาดดังปราตนา เพราทุกห์ไหลายโรคโรคหลังมาดังคงภาไหลายโรคลงสาคอออ่อทุกสิทุกคคลทุกบเคยีแก่าทุนทุกทัานต่อให้ดูยีสุกโดยทั่วคันทุกทัานทุกคน uh